พี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
อ่าตลาดก็วูบไปเมื่อตอนบ่ายนะก็ไล่กลับมานะคะกรอบนี้ค่ะ
จะไม่หลุดเนี่ย
ไม่หลุดอีกนะ สู้ต่อ
ไม่หลุดไม่หลุดเราก็ไม่ซื้อไง
อ๋อยังไม่ไม่ซื้ออีก
เออไม่หลุดเราไม่ซื้อ
เมื่อเช้าวูบไป
ซื้อไปซื้อซื้อไปจะไปไหนก็พันหกร้อยยี่สิบแล้วจะซื้อหุ้นอะไรอ่ะแล้วจะรวยมันไม่รวยไง
เออ เออเออ
เออ
เออ
ถ้าไปพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยผมจะช่วยซื้อ
ค่ะค่ะ
สักห้าพันล้าน
อืมอืมอืม
เออไม่ให้หลุดอ่ะ
อืมก็เขา
เออถ้าถ้าถ้าพันสี่ร้อยแปดสิบช่วยซื้ออีกหมื่นล้าน
อืม
แต่แถวนี้ผมไม่ซื้อซื้อไปมันก็ไปไม่รอดนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่ะปีนี้ไม่หลุดปีหน้าหลุด
อืม
นะครับ
อืม
ก็มันหลุดไม่หลุดแล้วก็แบบตอนนี้ประคองอยู่ก็
อืม
ปตทรสผไง
ค่ะ
เอ โอ ที ไงนะฮะ
อืม
แต่มันไม่เกี่ยวว่าพอร์ตเราจะกำไรขาดทุนนะ
อืม
นะครับ ใครเจอ อี ซี เอฟ ไปแค่สามวันก็โดนไปแบบกลับบ้านไม่ถูกอะนะฮะ
อืม
ก็ เขาซื้อหุ้นมาสองสองแสนกว่าล้านนะกองทุนรวมนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขออีกแค่สิบวันนะนะ
อืม
เออให้ดูพอร์ตก็ดูดีๆนะก็ให้เขาเถอะนะอย่าไป
อ่า
อะไรต้องลงอะไรตอนนี้นะ
ค่ะค่ะ
นะครับให้เขาสบายใจไปถึงไปเที่ยวปีใหม่สบายๆกันหน่อยไปได้มันถือหน่วยเนี่ยมันเป็นรายย่อยไงนะ
ค่ะค่ะนี่ต่อคิวกันซื้อกันอุตลุดเลยเห็นว่าต่อคิวกันซื้ออยู่
เออไป เออ ใช่
<laughs> ตายยังเขียดเลย
นะครับแต่ปีหน้ามันก็จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อต่อใช่ไหม
เห็นน้องบอกต่อคิว
แต่ปีหน้าปีหน้ายังไงมันก็หลุดนะแต่ปีนี้เขาเขาเรียกบังคับซื้อไงคุณก็ต้องซื้อใช่ไหม
เออ เออ
เขายังมีเงินพวกนี้มาประคองอยู่นะครับ
อืมอืม
อืมแต่ผมก็ต้องซื้อไปนะแต่พอเปิดมาวันแรกเขาก็ไม่ได้ห้ามคุณขายดีใช่ไหม
ค่ะ
เออเปิดมาวันแรกคุณก็ขายทิ้งไปเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว แถวเดือนกุมภาพันธ์ก็ไปซื้อใหม่เลยนะตอนมันหลบจบ
ค่ะ อืมอืม
เกิดสัญญาณ bullish divergence อะไรเราก็ค่อยว่ากันไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของเราแต่ถ้ามันจะขึ้นจากตรงนี้ไป
อืม
มันไม่รู้จะขึ้นไปไหนไม่รู้จะซื้อหุ้นอะไรก็เหลือตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ที เค พี
เออ
นะครับซื้อห้าบาทนะฮะไม่หลุดหรอก
ซี เค พี ไม่หลุด
ถ้าจะลงไปพันห้าร้อยยี่สิบก็ผมยิ่งลงไปเท่าไหร่คุณก็ต้องยิ่งซื้อมันนะนะ อย่าไปกังวลกับมันมันอยู่ที่ว่าคุณถือหุ้นอะไร
อืมค่ะ
นะครับส่วนทีเฟกก็ เช้าเด้งไปก็ short
อืม
ผมก็บอกตอนว่าเด้งเสร็จก็ปิดไปใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะถ้ามันหลุดหนึ่งศูนย์หกสามลงไปตรงนี้ก็หมายถึงว่าเซ็ตมันต้องหลุดหนึ่งห้าเก้าห้า แล้วมันจะลงไปหนึ่งห้าแปดห้าถ้ามันหลุดไม่ถึงว่าตอนเนี้ยเราต้องเห็นพันห้าร้อยแปดสิบไปแล้วอะไรเงี้ยนะ
อือฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้หลุดไงคำว่าหลุดมันต้องโครมลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันชะลอการหลุดโอเคป่ะ
อืมอืม แต่มันต้องหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ชะลอ
ปีนี้พันเจ็ดมันไม่ถึงมันเลยไม่กี่วันมันจะไปพันเจ็ดได้ไง
อืม
เออแต่ไปพันเจ็ดได้ปีนี้ก็ไปพันแปดได้แหละนะฮะ
ก็เผื่อว่ามีห้าพันล้าน
ไปพันไปพันเก้าก็ได้เออถ้าจะไปพันเจ็ดปีนี้ได้นะพันเก้าก็ไปได้
ต่อคิวเอาเงินไป
ก็เอาเงินมาใส่แล้วก็ปั่นปั่นขึ้นไปอันนี้ได้นะ
ได้ได้ต่อคิวกันยาวเหยียดตามแบงก์อะเนี่ย
มันจะเหลือรุ่นสุดท้ายไม่กี่ไม่เท่าไหร่หรอก
ซื้อ แอล ทีเอฟอาร์
แต่มากก็หมื่นสองหมื่นล้านก็เอามาดันดันไปเอาปลายปีก็ช่วยให้ไปเที่ยวปีใหม่กันนั่นเดี๋ยวก็พันหกร้อยยี่สิบเอ้า
เอฟ เออเออ
นะ จะได้ไปเที่ยวปีใหม่กันแบบว่า แต่แต่ประมาณปีใหม่ต้องขายเลยนะ
ค่ะเออ
คือ pattern ของตลาดผมมาผมที่บายก็คือว่ามันไม่จบ
อืม
นะครับอันนี้การลงของมันเนี่ยถ้าสมมติมันไม่ยอมหลุดพันหกเนี่ย มันก็จะเป็น sideway พันหกพันเจ็ดนะฮะแต่ปีหน้ามันก็เป็น
ค่ะ
sideway พันหกพันเจ็ดนะฮะ
อืม
แต่ถ้ามันลงนะลงไปพันห้าร้อยยี่สิบหก จบขึ้น A ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ปีหน้ามันจะขึ้นต่อเนื่องได้สามสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะครับ
อืม
แบบนี้ก็จะมีรูสองร้อยจุดตลาดมันก็จะเหมือนกับไม่ใช่แบบนี้
ค่ะไม่ไม่อึดอัด
ไม่ใช่มาประคองไว้มาดึงไว้ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะฮะ
อืม
แล้วก็มีแต่ข่าวแล้วก็บอกออกมาว่าจะดีงู้นนี้งั้นแต่ไม่มีตังค์
อืม อืม
นะครับพื้นฐานก็แย่ด้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้
ค่ะ
มัน มันก็ มันก็ยากที่จะไปบอกให้นักลงทุนทั่วไปที่เขาฟังเราเป็นการทั่วไปนะ
ค่ะ อืม
นะครับเราอาจจะไปคุยสองคนก็ได้อย่างสผผมให้แนวรับเมื่อวันศุกร์ไว้ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็ซื้อได้ร้อยยี่สิบเอ็ดแถวนั้นนะฮะก็ยังไม่ได้หลุดอะไรนะฮะ
อืม
แต่มันขึ้นมาแล้วแนวต้านก็ร้อยยี่สิบหกเส้นสิบวันน่ะนะ
อืม
ถึงเปล่าก็ไม่รู้ไงนะฮะเพราะฉะนั้นใครซื้อมาก็เอาแบ่งขายไปทยอยขายไปก็จบไปอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คือได้เท่าไหร่ก็เอาไปไม่ได้ไปคาดว่าสผจะกลับไปร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ติดเพิ่มนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
มันก็มันได้แค่นั้นนะแต่ตอนนี้ที่คุยกับคุณม่อนก็คือว่าตลาดอ่ะมันยังไม่หลุดฮะ
อืม ค่ะ
เออมันยังไม่หลุดแล้วมันจะหลุดไหม คือเราไม่มีหุ้นอยู่แล้วนะคุณในพวกกลุ่มของเราอะนะที่เป็น
ค่ะ
คิวไอ
ค่ะ
พี พี เนี่ยเราไม่มีหุ้นอยู่แล้วถ้าจะมีเราก็มี
อืม
ซี เค พี อี เอ
ค่ะ
Electric นะฮะแต่อี
ค่ะ
เอ เนี่ยก็หลุดสี่สิบเจ็ดนะฮะเทรดไปลงมาเดี๋ยวสี่สิบสี่ซื้อสี่สิบเอ็ดซื้อแล้วก็ว่างไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ปั๊บอิเล็กทริกก็ลงมาเจ็ดสิบเอ็ดเราก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรเรามีหุ้นแค่สามตัวนะฮะ ซึ่งถ้าเซ็ตลงไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบมันก็เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ดีแหละ
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่มันจะลงไปห้าสิบไงคือมันอยู่ที่หุ้นที่เราเลือกไงนะฮะทีนี้ถ้าผมจะเลือกหุ้นอีกตัวหนึ่งถ้าเซ็ตลงไปหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบผมเลือกสผ
อืม อืม อืม
ผมจะเลือกปตทสผได้ละนะถ้าเราดูกราฟสผที่ขึ้นมาจากหน้าจอเราเห็นนะมันยังลงไม่จบเห็นไหมฮะ
อืม
อ่ะใครจะนับขึ้นทำอะไรขึ้นมันยังลงไม่จบแล้วมันก็หลุดแล้วนะฮะเออมันยังลงไม่จบนะแต่มันลงมาหนักๆเนี่ยมันต้อง
ไปดูสผ
rebound แล้ว volume ที่
อืม
bottom มันก็เห็นนะ volume มันเยอะในการลงอ่ะตั้งแต่มันขึ้นมาเนี่ยครั้งนี้มันเป็นการลงที่ volume เยอะสุดใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันขึ้นไปคนที่ถือไว้ร้อยยี่สิบสองเขาก็มีหุ้นขายเยอะแยะนะ เขาก็จะทำขึ้นได้ยังไงเขาก็ขายได้จริงใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตลาดมันก็ไปไหนไม่ได้นะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้มองว่าตลาดนะครับ ปีหน้ามันเล่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ที่มันลงแล้วก็สมมติพันห้าร้อยยี่สิบหกเกิดสัญญาณ bullish divergence ขึ้นมาเนี่ยเออมันก็ขึ้นได้ยาวนะสองร้อยจุดหกเดือนอะไรเงี้ยนะ
อ่า ดูสัญญาณ ค่ะ
ในหกเดือนที่หุ้นมันค่อยๆขึ้นเนี่ยผมว่ามันมีเวลาที่จะทำนู่นทำนี่นะฮะมันทำได้แต่ถ้า อะไรว่าขึ้นไปสามวันห้าวันมันลงอีกแล้วพันหกแล้วนี่นะคือมันทำอะไรไม่ทันมันไม่มันไม่มีความต่อเนื่องที่จะจูงใจให้คนซื้อหุ้นแล้วถือ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนซื้อสอพอมาร้อยยี่สิบสองวันที่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยห้าก็ขายแล้วแล้วหุ้นจะขึ้นได้ยังไง
อืม
เออเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมฉายให้เห็นนะครับเพราะว่าถามว่าผมมองไงผมมองประถมปันเจ็ดปีนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ปีหน้าผมก็มองนั่นแหละถ้ามันเป็นขาลงก็พันห้าร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะขึ้นนะฮะแต่ครับอาจจะขึ้นไปพันเจ็ดก็ได้ปีหน้านะ
อืม ค่ะ พันเจ็ด
แต่ต้องลงก่อน อันนี้พูดภาษาที่นะครับ
อืม
แต่นี้ไม่ใช่ดอยนะครับต้องพูดนะบอกนักลงทุนด้วยว่าดอยมันอยู่ที่อ่าที่เราเนี่ยเราเราล้างพอร์ตตั้งแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดแปดห้าตัวที่มันหลุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครได้ยินผมโหจะบอกตรงนั้นนะฮะ ก็จะบอกเลยแต่จริงๆมันไม่รู้จะล้างพอร์ตอะไรเนี่ยเพราะหุ้นที่มันลงอ่ะรอบนี้ที่มันขึ้นมันก็เป็นแค่ ที่มันดันให้เซ็ตขึ้นไปพันแปดร้อยห้าสิบมันปตทตัวเดียวนะ
ค่ะ ปตท. ตัวเดียว
เออมันมันพูดไม่ได้เพราะการล้างพอร์ตเนี่ยมัน เราเปลี่ยนหุ้นจากกลุ่ม domestic play มาอยู่กลุ่มน้ำมันนะฮะเมื่อปีปีห้าห้าห้าแปดห้าเก้าห้าเก้าตอนต้นปีแล้วเราก็เทรดอยู่ในหุ้นน้ำมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยู่ในพลังงานของเราอะนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่มีล้างพอร์ตอะไรก็พอร์ตหุ้นพลังงานที่เราก็ขายขายไปแล้วนะ นะครับแล้วก็เราเล่น rebound อย่างเดียว
อืม
อันนี้เป็นภาพรวมที่เราต้องเข้าใจในเชิงกลยุทธ์นะฮะ
ค่ะ
ส่วนคนติดหุ้นก็ต้องแก้ไขแก้ไขปัญหาไปนะฮะ
ค่ะ
นะครับส่วน future นะครับ ทีเฟกก็ เด้งไปวันนี้เราก็จบไปนะครับ ก็ปิดไปแล้วรอบเมื่อเช้านะฮะตอนบ่ายเปิดมาเด้งขึ้นมาอีกก็ short แล้วก็ลงไปนะฮะหนึ่งศูนย์หกสองนะฮะก็ก็ถ้าใครเทรดตามเราเลขขาเดียวเฉพาะเด้ง short สองรอบนะฮะ เด้งรอบสองรอบนี่มันก็
ค่ะ
มันก็ได้ไม่เยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ได้ประมาณสิบหก
ค่ะ
นะแต่เราไม่ long นะเพราะมันไม่มีสัญญาณ long จริงๆนะ
อืม
นะครับ
ไม่มีสัญญาณ
อ่าส่วนคนที่ถือ short มาจากที่บริเวณการ short ครั้งสุดท้ายนะครับที่ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดจุดสี่ นะฮะก็ยังถือ short ต่อได้อยู่นะครับ ก็ยังถือเยอะอยู่ยังไม่ต้องไปปิดก็ได้นะฮะ แล้วก็ยังไงถ้าเรามองว่าปีนี้มันไม่หลุดนะฮะมันก็หนึ่งศูนย์หกสามมันก็ลงไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
หกสองจุดแปดแต่มันก็ไม่ปิดหลุดถึงศูนย์หกสามเลยมันก็ยังไม่หลุดถ้าเซ็ตก็หนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าห้าจุดห้าแปดนะฮะก็ถือว่าไม่ได้หลุดนะครับ
ค่ะ <coughs> มันลงไปหนึ่งห้าเก้าสาม
ลงไปไม่เป็นไรไม่ไม่ถือว่าหลุดเพราะหลุดเนี่ยเราใช้เราใช้ Dow Theory เนี่ย Dow Theory มันไม่หลุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่หลุดแต่ว่ารุ่มตลาดมันก็เยอะนะครับก็มันไม่หลุดก็คือมันไม่หลุดนะนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเรามาลุ้นว่าจะหลุดหรือไม่หลุดแล้วเราจะมาทำอะไรแถวๆนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะถ้ามันไม่หลุดเราก็ไม่ซื้อนะฮะ
อืม
เราขายหุ้นมาแล้วหรือยังถ้าเราขายหุ้นมาแล้วเราก็รอซื้อนะฮะ
ค่ะ
พอจะขึ้นจากนี้ไปมันขึ้นไปสมมติว่าขึ้นไปแค่พันหกร้อยห้าสิบมันก็เหมือนเดิมมันไม่รู้กี่รอบแล้วซึ่งมันก็ไม่รู้จะซื้อหุ้นอะไรที่จะได้กำไรไง
ค่ะ
มันก็ไม่ควรจะซื้อหุ้นอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ถ้ามันไม่ลงแบบท่าจบเราก็ไม่ควรจะซื้อนะ
ค่ะ
ยังไงประคับประคองไว้นะครับปีนี้ก็ คิดว่าสิบวันว่ายังไม่หลุดแต่ตลาดหุ้นจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ
อืมรอจนถึงสิ้นปี
เป็นเป็นจนถึงสิ้นปีนะฮะซึ่งถ้ามันมีเงิน แอล ที เอฟ มาเยอะๆนะครับก็จะรวมพลังนะฮะแล้วที่ผมบอกว่าสัปดาห์สุดท้ายนะฮะก็สัปดาห์หน้านะฮะ มันก็จะขึ้นได้ พอสมควรอาจจะขึ้นได้วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราอาจจะเห็นเซ็ตขึ้นไปได้ก็ก็ทำให้เห็นบ่อยๆนะใช่ไหมครับ ก็ทำเซ็ตขึ้น สี่สิบจุด สามสิบจุดโดยใช้เงิน แปดพัน ล้านหมื่นล้านก็ก็ทำให้เราเห็นตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่รอบแรก
ได้สิ่งแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะฮะแต่มันขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ได้มีเสถียรภาพที่ว่ามันเป็นขาขึ้นมันแค่ประคอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปีหน้ามันก็ลงนะฮะ
อืม อืม
ลงให้จบแต่ซิมอนไม่ได้เล่นใหม่นะ
อย่าเพิ่ง ตอนนี้ก็ลงลงให้คนที่จะซื้อ แอล ที เอฟ จะได้ตัดสินใจเข้ามาซื้อเลยเพราะแดงๆแล้วรีบมาซื้ออ่าเดี๋ยวตอนปลายปีเดี๋ยวลากขึ้นขึ้นขึ้นอะไรหรือเปล่า
อ่า แอลทีเอฟ เนี่ยนะครับ แอล ที เอฟ มันไม่ต้องจูงใจเพราะยังไงเขาก็ต้องซื้อ
ค่ะ ค่ะ
เขาถูกบังคับต้องซื้อไงเพราะเขาเอาสิทธิ์ทำภาษีไปแล้วเขาต้องซื้อต่อเนื่องให้ครบห้าปีไง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ยังไงเขาก็ถูกบังคับซื้อเพราะรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายไง
อืม
เออคนบางคนก็ก็แต่ผมแนะนำไงว่า แอล ที เอฟ เนี่ยเขาซื้อแล้วเนี่ยถ้าเรามองว่าปีหน้ามันจะลงนะเขาไม่ได้บังคับว่าคุณต้องถือปีหน้านะพอปีใหม่มาคุณก็ขายออกได้เลยแล้วก็ไปซื้อกลับคืนเขาตอนปลายปีหน้าอะไรก็ได้
อ๋อ ตอนที่ตกหนัก
อ่าแล้วคุณก็มันไม่จำเป็นว่าต้องซื้อสิ้นปีถ้าคุณดูเทคนิคเป็นนะ
ๆค่ะค่ะ
คุณก็หาจังหวะขายระหว่างปีแล้วก็ลงไปซื้อกลับตอนต่ำอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม ค่ะ ตอนนี้ก็ ลากปตทสผกันอยู่นะฮะดันดัน
ก็สองตัวในพอร์ตของโบรกเกอร์บ้านในพอร์ตของกองทุนบ้านเรานะครับ
อ่า
กองทุนวายุภักษ์นะฮะกองทุนอะไรที่เกี่ยวกับกบขกบขก็จะหุ้นสองตัวที่ลงไปพอร์ตเป็นพังกันหมดนะนะฮะ
อ่าอ่า
นะครับมีหุ้นเนี่ยปตทสผ พี ที จี ซี เนี่ย นะครับ
ค่ะ
เอ โอ ที หุ้นในกลุ่มรัฐเนี่ยอยู่ในพอร์ตนะฮะมันไม่ให้ปล่อยให้ลงหรอกนะครับ
อืม
คือเราไม่รู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าเขาก็มีเงินนะฮะ
อืม
ไอ้ แอล ที เอฟ เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่หรอกนะ
อืมอืม
ปีหน้า แอล ที เอฟ มันก็ไม่มีแล้วอ่ะใช่ไหม
อ่ะปิด สู้พันหกร้อยจุดอยู่นะปิดสู้
ปิดตอนนี้นะครับเขาจะปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง
โอเค
นะฮะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุดสองห้า นะครับนิดนิดหน่อยนะแถวๆนี้ก็คือว่าไม่หลุดอ่ะ
อืม
คือตัวเลข หนึ่งพันหกร้อย มันตัวเลขจิตวิทยาแต่เป็นดาวจุลีคือหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าห้าจุดห้าแปดนะครับ
หนึ่งห้าเก้า
แล้วก็คำว่าหลุดเนี่ยมันจะหลุดแบบโครมลงไปไม่ถือว่าถ้าหลุดตอนนี้เราเห็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า
อืม
อันนี้ถือว่าวันนี้มันไม่ได้หลุดนะครับ
ค่ะ
แต่มันมีสัญญาณนะว่าวันหนึ่งมันจะหลุด
อืม
ถ้าไม่หลุดเราก็ไม่ซื้อเพราะมันไม่หลุดมันก็ขึ้นไปเยอะไม่ได้เพราะไม่มีเงินมาซื้อหุ้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราเราลำพังเราจะไปเราจะไปรอให้ต่างชาติเนี่ย นะครับ
อืม
เขากลับมาซื้อเขาไม่มา
ค่ะ
นะครับ
อืมยังไม่มา ไม่มา
เขาไม่มา
อืม
เขายังไม่มาในสภาพที่ดอกเบี้ยมันเป็นแบบนี้อยู่ระหว่างเรากับอเมริกามีแกลบอยู่ที่ดอกเบี้ยเราต่ำกว่าเขาเนี่ยผมอธิบายบ่อยมากว่ามันไม่มานะครับ
ถึงขึ้นดอกเบี้ยก็
ยังไม่มา
แล้วถ้าขึ้นนะคะ
ถึงขึ้นตอนนี้กลับเป็นเจ็ดสิบห้าตังค์พอเขาขึ้นใช่ไหมฮะเราก็ขึ้นกลับมันก็เจ็ดสิบห้าตังค์เหมือนเดิม
เท่าเดิม
รอการไหลออก
อ๋อ
แต่ถ้าเขาขึ้นแล้วเราไม่ขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อ๋อก็หายเลยเอาออกเลย
แล้วแล้วไตรมาสหนึ่งไตรมาสไตรมาสแรกอเมริกาขึ้นก็เป็นหนึ่งจุดสองห้ามันยิ่งยิ่งเงินมันยิ่งออกไง
เราก็ต้องดันขึ้น
แล้วดันขึ้นเพื่อไม่ให้เงินมันออกไงไม่ให้ไม่ให้เงินมันออกแกลบมันมันยังต่างกันอยู่สเปซที่
ค่ะค่ะ
ยังยังพอพอที่เงินไม่ออกไงเงินที่ออกเนี่ยไม่ถือว่าเงินที่มันมาเป็นตราสารนี่นะมันจะออกหรือไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
เออนะคือเราขึ้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ว่าขึ้นแล้วเงินมันจะเข้ามามันไม่ใช่ฮะเพราะอเมริกาเขาขึ้น
อืมอืมอืมถูกถูก
เราต้องขึ้นเพื่อให้สเปซมันอยู่เท่าเดิมไง
ค่ะ
นะครับ
อืมถ้าขึ้นมาแล้วเอ่อถ้าขึ้นแล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์คือแบงค์ใช่ไหมฮะ
ยังไง
ถ้าดอกเบี้ยขึ้น
ถ้าขึ้นเนี่ยนะครับแบงค์ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะการขึ้นเป็นการขึ้นทางเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
คือขึ้นนะฮะแบงค์จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะสเปซแบงค์จะไม่ได้เนื่องจากว่าจะมีหนี้เสียในรายย่อยเกิดขึ้นเพิ่ม
ค่ะค่ะ
คือแบงค์จะได้สเปรดนะฮะไปถึงว่าสมมติว่าอ่ะดอกเบี้ยเงินฝากก็ขึ้นเงินกู้ก็ขึ้นอะไรเงี้ยนะ
ส่วนต่างดอกเบี้ย
นะครับ
spread เท่าเดิม
ใช่แต่แต่แต่ดอกเบี้ยรายย่อยเนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัติเป็น เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ บวกกันใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็จะขึ้นเป็นอัตโนมัติเพราะฉะนั้นหนี้มันก็จะเสียมากขึ้นนะ
อื ม
มันก็จะไม่ทำให้กำไรแบงก์มันโตขึ้นนะนะครับ
spread ก็ไม่ได้ต่างอะไร
แต่ถ้าเรื่องแต่ถ้าเรื่องความคิดในเรื่องจิตวิทยาหรือสิ่งที่เคยทำทำตามๆกันมา
อืม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วหุ้นแบงก์ได้ประโยชน์นะไอ้นั้นเนี่ยก็คือเป็นคิดทางด้านทำให้การเก็งกำไร
ค่ะค่ะ
แต่ในแง่ของทางด้านของการลงทุนจริงๆอ่ะไม่ได้ฮะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นมากเลยแบงก์ยิ่งเสียครับเพราะหนี้เสียมันจะเพิ่มขึ้น
ในแง่ในตลาดหุ้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นเราควรซื้อหุ้นแบงก์หรือเปล่าฮะ
ในแง่ของการเก็งกำไรก็คือใช่นะ
ใช่ใช่ โอเค
ในแง่การเก็งกำไรก็คือใช่นะฮะ
อืมอืม
แต่ผมถามว่าหุ้นแบงก์มันเป็นหุ้นเก็งกำไรหรือหุ้นลงทุนนะฮะ
อืมก็ก็ไม่รู้มัน เคแบงก์ก็วูบวาบวูบวาบ
ถ้าเก็งกำไรแล้วหุ้นรับเหมาไงใช่ไหม
อืม
หุ้นเก็งกำไรก็หุ้นปตทสผจีซีไงหุ้นแบงก์มันไม่ใช่หุ้นเก็งกำไร
รับเหมา อืม
มันเป็นหุ้นที่ซื้อสำหรับการลงทุนแยกหุ้นให้ถูกต้องนะคุณจะไปกำไรว่าแบงก์ธนาคารคือมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไรในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ธนาคารพาณิชย์ต้องหาจังหวะซื้อเพื่อการลงทุนเป็นรอบนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในกระแสพวกนี้นะครับการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กำไรแบงก์มันเติบโตแน่นอนนะครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะต้องเข้าใจเป็นสองเรื่องว่าถ้าหุ้นเป็นเรื่องเก็งกำไร
อืม
อ่ะเขาจะประมูลอะไรกันแล้วนี่มันเป็นเรื่องเก็งกำไรใช่ไหมหรือราคาน้ำมันขึ้นอะไรพวกนี้เป็นการเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
ในภาพรวมแต่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยคุณจะไปล้อเล่นกับมันเก็งกำไรมันไม่ได้นะฮะ คุณอย่ามาคิดแบบว่าที่เคยทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่วิธีคิดของการซื้อหุ้นธนาคารพาณิชย์นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะ
พอดีเดี๋ยวนี้คนเขาฉลาดเยอะนะ
ค่ะ
พอเขาเริ่มรู้นะครับว่าจริงๆบางครั้งดอกเบี้ยขึ้นหุ้นขึ้นบางครั้งดอกเบี้ยดอกเบี้ยลงหุ้นขึ้นนะฮะ
อืม
ใครเรียนกับเราก็จะรู้นะครับว่าเออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเออมันไม่ใช่ว่า
ความคิดมันก็ ค่ะ
ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นจะต้องลงอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่ฮะมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่
อืมอืม
stage ไหนนะฮะ
ค่ะ
มันอยู่ที่
อืม
ตลาดเงินมันจะหมุนไปทางไหน
ค่ะ
นะครับ
ได้ได้น่าสนใจมากเลยนะฮะดอกเบี้ยขึ้นก็อย่าหวังเลยนะว่าหุ้น แบงก์จะขึ้นอาจจะ
มันไม่เกี่ยว
มีอะไรโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆเร็วมากเลยนะในความคิดของของ
มันไม่เกี่ยวกัน
ตลาดมันอาจจะแบบ
มันไม่เกี่ยวฮะเพราะตอนนี้ปัญหาคุณม่อนฮะปัญหาของเรานะฮะ
สิ่งที่ใช่ใน ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไปรันขึ้นดอกเบี้ยรายใหญ่เขาก็ไปออกตราสารหนี้
อืม
คือคุณก็หายดอกเบี้ยคุณก็หายถ้าคุณไปบี้ดอกเบี้ยรายย่อยรายย่อยเขาไม่จ่ายตังค์เพราะดอกเบี้ยรายย่อยจ่ายไปได้อยู่แล้ว
ค่ะ เบี้ยว
แล้วถ้าคุณขึ้นไป เอช เอ็ม บี มันก็จะเสียถูกไหมครับ
ค่ะ
คือว่าไอ้ฝั่งที่ก็คือว่าไอ้พี่มันแย่อยู่แล้วนะพอไปขึ้นมันก็หาเรื่องไม่จ่ายซะเลยอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม ค่ะ
มันก็ยิ่งไปกระทบกระเทือนกับแบงก์แต่แต่ตอนที่ผลมันยังไม่เกิด
อืม
ไม่เกิดในไตรมาสหนึ่งอ่ะคือกำไรไตรมาสหนึ่งของแบงก์ยังไม่ออกนะก็เฮเฮกันไปเถอะเอ้ยดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยขึ้นได้
ค่ะ อืม
spread เพิ่มฮะ นิมเพิ่มอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายพอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผมถึงบอกไงว่าถ้าคุณจะคิดในแนวเก็งกำไรมันใช่
ค่ะค่ะ
แต่คุณจะเดินคิดในแนวลงทุนอ่ะมันไม่ใช่แต่หุ้นแบงก์มันไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรครับมันเป็นหุ้นลงทุนนะฮะ
อืม
แต่คุณจะไปคิดแบบเก็งกำไรในหุ้น ไปผมจะไปคิดได้ยังไงผมคิดไม่ออกนะ
อืมอืมอ่ะ
คือใครคิดก็รับผิดชอบกันไปแล้วกันนะฮะ
<laughs> โอเคอ่ะในมุมของคุณนิพนธ์รอให้ตลาดแพนิคจริงๆ หลุดพันหกร้อยถึงเข้าไปลง
อ่า ใช่
นะฮะ
ใช่ครับคือผมเข้าใจนะลงทุนนะว่าเวลาซื้อหุ้นแหละคุณไม่อยากซื้อขายทุกวันหรอกนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อหุ้นแล้วถามว่าอาจารย์มีหุ้นอะไรซื้อได้หกเดือนอ่ะคุณต้องรอสัญญาณ bullish divergence
ค่ะค่ะ
แล้วผมจะหามาให้คุณเต็มๆผมเลือกให้คุณเลยก็ได้โรงไฟฟ้าสามโรงบวกสผอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ <laughs>
ถ้ามันลงไปรอบนี้นะคุณซื้อสี่ตัวนะนะครับคุณไม่ต้องไปหาหุ้นอื่นนะฮะตัวหนึ่งอะสวิงอีกตัวหนึ่งอะเป็นพอร์ตเป็นฐานแรงๆทำไมเราต้องใช้หุ้น defensive ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดสุดท้ายแล้วมันจะพังไงมันจะลงไง เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นะครับ
อืมอืมอ่ะสัญญาณกลับตัว
เราต้องดูความเสี่ยงมากกว่า income นะฮะ
ได้ได้โอเคอ่ะ ก็น่าสนใจนะฮะ กับวิธีการหาสัญญาณ bullish divergence แล้วก็สัญญาณกลับตัว ที่คุณนิพนธ์บอกให้รอรอดูสัญญาณพวกนี้
อ่า ถ้าไม่มีเราก็เราจะซื้อเพื่อการเก็งกำไรเท่านั้นนะฮะ
อ่าในการลงทุน
หุ้นอะไรอ่ะบอกกันหน่อยสิ
ปตท.สผเก็งกำไร
อ่าใช่ก็ต้องซื้อตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่ที่วันนี้ <laughs> จะซื้อวันนี้เก็งขาดทุน
พี่พี่เก็งกำไรหุ้นอะไรนะลง แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะสวยสังหาร
โดยทั้งหากเลย
อืมอี ซีเอฟ อ่ะเขาเรียก อะไรนะมีมีคนตั้งสมญา
อีซี เอฟ เนี่ยมันลงมาสามวันนี่มันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ฟลอร์ฟลอร์
คือคือคนต้องพยายามไอ้หุ้นแบบเนี้ยมันมีหุ้นอะไรมาบ้างบิวตี้หุ้นแบบเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หุ้นสไตล์เนี้ยนะคุณต้องไปเรียนที่อะไรในหลักสูตรนะบัญญัติสิบประการมันจะบอกว่าหุ้นแบบนี้มันเรียกหุ้นเจ้านะฮะ
เออ เออ
เพราะนั้น pattern ที่มันลงมายืนออกครับคุณต้องขายทิ้งอย่างเดียวนะฮะ
อืม
มันไม่ใช่หุ้น
อืม
public เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีความรู้นะแล้วคุณใช้เทคนิคเหมือนกันหมดนะยังไงเนี่ย คุณไม่มีทางรอดหรอกคุณขาดทุน อี ซี เอฟ ผมได้ยินให้มีการเชียร์กันต้องหลายคนนะฮะแล้วมันก็ลงมาเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาช่วยคุณได้แต่เขาช่วยไม่ได้นะฮะ
อืม
คือเขาขายกันไปแล้วแล้วคุณไม่ขายอ่ะแล้วมันก็มายืนออกค่าให้ขายตั้งนานแล้วคุณก็ไม่ขายแล้วมันลงอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะค่ะ
พอพังใจพัง
โอ้โหค่ะ
ถูกไหมฮะ
อ่ะ
ถูกป่ะมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้หุ้นแบบนี้ไอ้ที่เรียกว่าหุ้นเจ้าแบบนี้ไปเรียนรู้ก่อนว่า
ถูกถูก อ่ะ
ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้คนเล่น อี ซี เอฟ มีคนรวยจาก
ค่ะ
อี ซี เอฟ
ใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าคุณไม่รู้อ่ะคุณไปทำอะไรโดยที่คุณไม่รู้มันอ่ะ
อืมอืม
ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้ ไปเรียนเรามีคอร์สรู้สึกจะเป็นเดือน
ค่ะ
จำไม่ได้นะเดือนกุมภาพันธ์มีนาแล้วไม่รู้นะ
<laughs> ไม่รู้กันโทรอ่ะถามถามอ่านได้เลย
ไปดูไป ไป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 มีความรู้ก่อนแล้วมันจะเลาะเองนะ
ค่ะอ่าได้ค่ะพี่โอเคอ่ะ โอเคอ่าได้ได้เลยอืม
นะครับ
อืม
โชคดีนะครับก็คือมันไม่หลุดก็ต้องไปลุ้นหลุดไม่หลุดเราไม่หลุดเราไม่ซื้อ
อืม
นะ ครับแค่นั้นนะง่ายๆนะ
อืม อืมโอเคตลาดก็ปิดวอลลุ่มประมาณนี้เนาะพี่อืมสามหมื่นเก้า
ก็ปิดหนึ่งหกศูนย์หนึ่งที่บอกก็ปิดแถวนี้ไม่หลุดอะไรนะ
แท่งเป็นแท่งไหน
ยังไม่หลุด
แท่งจิแท่ง
แท่งเทียนมันก็ยังเป็นบอกว่ายังไม่ได้ทั้งกลับตัวขึ้นนะมันจะเป็นแท่งแดงอยู่นะแต่มันเป็นแท่งแดงแท่งเล็กๆ
อืมอืม
spinning มันก็บอกว่าแถวเนี้ยชะลอการลง
อ่าชะลอการลงเป็น spinning นะฮะ
ใช่แต่มันไม่ได้บอกว่าให้ซื้อว่ามันจะขึ้น
อืม
มันถึงว่ามันไม่ไม่ได้บอกว่าทีเฟกให้คุณเข้าไปรอมันบอกว่าจะถือ short อยู่
อืมอืมอืม
อ่าแต่คนถือ short ก็รอเลยฮะคุณถือ short ก็รอสัญญาณที่จะปิด
จ้ะ อืม
ปิดกำไรไปเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็ใกล้ครบแล้วนะฮะ
ค่ะอ่า
ใกล้ใกล้จะครบแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ตัว S ตัวตัวเดือนหน้านะฮะ
โอเคได้อ่ะกำลังไล่แซดอยู่เหมือนเดิมขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็สิ่งที่คุณนิพนธ์บอกค่ะคุณผู้ฟังนักลงทุนที่ติดตามรายการหลายหลายท่านเองคงได้ความรู้ไปเยอะเลยนะดูสัญญาณกลับตัวอะไรอีกมากมายจุดแต่ละจุดมีความสำคัญ มากๆเลยสำหรับนักลงทุนที่ตอนนี้พอร์ตว่างกันก็เตรียมดูสัญญาณแต่การเตรียมดูสัญญาณมันก็กระแทกหัวใจไปเรื่อยๆตึงตึงตึงกันอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ตึงช้อนหรือเปล่าตึงช้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าเจอกับเทพคำนวณขอมาแล้วล่ะในช่วงหน้ากับทางด้านจอมมารนั่นเองนะฮะเจอกันนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนสำหรับคุณผู้ฟังนักลงทุนเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงเทพคำนวณกับจอมมารในช่วงหน้าค่ะ